สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกมโปเกซาก้านะครับ วันนี้เป็น part แรก ก่อนอื่นเราจะมา ดูโปเกมอนกันนะครับว่าตอนนี้ผมมีโปเกมอนอะไรบ้างนะครับ ที่ผมก็เล่นไปนานแล้วแต่ผมก็แค่เพิ่งจะเอามาลงแค่นั้นเอง จะได้กันนะครับ เอาละ ก็ท่าของนะครับ เห็นไหมครับท่าของตอนนี้นะครับสามารถใช้ได้มากๆถ้าใครเข้าเล่นแรกๆนะครับสมควรจะมีมากๆเพราะมันสามารถวิวัฒนาการร่างได้ง่ายมาก จากตัวเล็กขึ้นมาเรื่อยๆจนกลายเป็นร่างเมกาได้นะครับ ก็โกดักตอนนี้โกดักผมเกือบจะวิวัฒนาการร่างได้แล้วนะครับ ก็จะเป็น อะไรสักอย่างหนึ่ง ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับ อ่ะลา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  โอ้ไม่ได้เลยอ่ะโอเคได้สินะครับ ไปนะครับ ของครอบยกเว้นการอันนี้อย่างเดียวนะครับเดี๋ยว ขอย้ายแป๊บ กินหมด เดี๋ยวต้องผมต้องไปหาสัตว์น้ำ สัตว์น้ำจะมีไหมนะครับวันนี้ <coughs> ขออภัยนะครับเมื่อกี้ผมอาจิ้วไปนะผมจามนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตามล่าหาเพชรกันนะครับ เพื่อที่จะไปสุ่ม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด รูบี้นะครับ เพราะเมื่อถึงเวลาที่ เราจะได้ไปสุ่ม สองพัน สี่ร้อยแปดสิบแปด รูบี้เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ แต่ว่าบางทีผมก็จะถ่ายนอกจอนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับ เราจะมาเริ่มฟาร์มเลยนะครับ วิธีฟาร์มง่ายๆนะครับ ถ้าเรามาเล่นด่านธรรมดานะครับ งั้นก็เล่นด่านที่เรายังไม่ได้เคลียร์อะไรเข้าไปมากๆเล่นให้ได้สามดาว วันนี้เราไม่สมควรจะตัดหญ้าไปเด็ดขาด งานตัวนะครับ แต่ผมก็จะเอาไป ตัวเดียวธาตุยานะครับ แต่ผมต้องการธาตุน้ำอีกสักตัวแต่ผมไม่มี ตัวไหนเป็นธาตุน้ำไปบ้างครับ ก็มีอยู่นะ แต่ผมเอาแค่นี้พอแล้วครับ เราไปกันเลยครับ เริ่มต้นแล้วครับ เริ่มแรก เฮ้อ ทั้งหมดแล้วกันไม่ค่อยได้เลย ก็ กอลิซาดอนสกอร์นะเว้ยโอ้โห โอ้เจอ
เช่า
ปุ๊บป้อม
เช่า เช่า
มาดูกันว่าเราจะชนะไหมนะครับ ลิซาดอนนี่ตัวโหดเลย ผมไม่ได้ซาโด ผมอาจจะแพ้ก็ได้นะครับเนี่ยโอ้แพ้แล้ว
เช่า
ผมเล่นไม่ผ่านจริงนะ ด่านมัน ด่านแบบนี้ผมเล่นไม่ค่อยผ่านอยู่ ตั้งแต่นี้นะผมเล่นหาไปหมดแล้ว ตอนนี้ YouTube ผมอัปเดตเสร็จแล้วมั้งครับเนี่ยโอเคตอนนี้ YouTube ผมอัปเดตเสร็จแล้วครับ ผมจะถ่ายไม่ไม่ยาวมากนะครับ จะยาวมากไม่ได้
ทำไมอ่ะไม่ได้ฮะ
เราจะมาดูคนนี้กันนะครับนี่คือมิวทู ร่างเมกา เมกามิวทูวาย แล้วก็มีมิวทูเอ็กนี่ผมรู้สึกผมจะเคยเห็นอยู่นะครับ
เช่าไก่เข้าบ้านใต้โต๊ะ
แต่มิวทูวายไม่มีมิวทูเอ็ก
ไหนอะอยู่ไหนอะไก่
อืม เมกาเลสดอนเอ็ก แล้วครับตอนนี้เราขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้า มาชมกันต่อนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามมากำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ครับพอดีมันเปิดลึกแทน